ยังบ่ไปหน้ามาหลังอยู่เลยค่ะ เปียกแฉะ เฉอะแฉะ อันนี้คือ กระเทียม ปลูกมันถี่ๆ จั่งซี้ล่ะ ค่อยบ่เปลืองพื้นที่ กระเทียมหอม กระเทย เอากระเทียมหอม แล้วก็อันนี้คืออะไร ผักแป้น ปีนี้ใบใหญ่ขึ้น ปุ๋ยขี้งัวลง ใบใหญ่ ต้นใหญ่ๆ จ้า ผักแป้น จะขยาย ขยายออกเรื่อยๆ เอาไว้คั้นส้มผัก ใครชอบกิน เอาไว้ทำขึ้นฉ่าย เอา เดี๋ยวจะพาไปดูนี่ โรงผักหน่อยนะจ๊ะ Tu prépares le café?
Ouais.
จ้า โรงผักเดียน นี่ปลูกถั่วเขียว แบบคะน้ากำลังจะสวย กันแมวหน่อย คะน้ากำลังสวย อันนี้ถั่วเขียว สลัด ถั่วเขียว ฝรั่ง ถั่วแขก ก็ถั่วแขก ถั่วเขียว ปลูกแค่นี้ แล้วสิหยอดอีกอยู่มื้อนี้ จะหยอดไว้ปลูก อู้ แดดฮ้อนเด้อในนี่ คะน้ากำลังงาม กำลังโป่งแหม จะมีแมงกินใบ บ่รู้ว่าแมงหยัง เดี๋ยวยามคืนต้องมาไต่ มันมีแมงบ้งเขียวแล้วก็แมงลิ้นหมา สองแมงนี่ล่ะ กำลังแตกออก เอาไอ้มะเขือเทศมาลงต้นหนึ่ง ทดลอง เทสๆ ว่ามันร้อน ก็เลยสิเอามาลองลงเบิ่ง มะเขือเทศ นี่ลงคะน้าหน่อยๆ อยู่ ถ้าแมงลิ้นหมาบ่กินเบิดก่อน หอมแบ่ง แต่ซุมนี้ปีกายนี่เพิ่งโผล่มา แต่อีกซุมนี้บ่เกิด หว่านไว้ก็บ่เกิด ได้ติด พอดีกำลังออกใบ ใบที่สอง สลัด งามอยู่เด้ สลัดงามใส่จุลินทรีย์หด เออ งามดี ใบใหญ่ ใหญ่มาก ใหญ่เด้อนี่ ใหญ่เติบเด้อนี่ ใบใหญ่ๆ ทั้งนั้น ไอ้นั่น เห็ดพินัก เห็ดพินัก ผักขมฝรั่ง เหมือนไม่สวยอะ เหมือนดินทางนี้บ่ดี จะต้องใส่ปุ๋ยใหม่ หมักดินใหม่ เอาไม้หมักดินลงใหม่ คะน้ามีอยู่สองสามต้น เก็บกินสองต้น ยังอยู่สองต้นสามต้น ยังอยู่หกต้นนี่ ถามัน โอ้ย เดี๋ยวบ่เห็นเลย ถามันใหญ่กว่านี้ จะเก็บไปกิน สลัดกำลังงามนะจ๊ะ สลัด หอมจะบ่สวยอะ เหมือนดินบ่ดี ตรงนี้ดินบ่ดี อันนี้แต้มคะน้าใหม่ คะน้าน้อยๆ เอามาแต้ม ดินตรงนี้จะบ่ดี ดินตรงนี้จะเป็นไอ้เพลี้ย ท่านได้กำจัด หาแนวมากำจัดเนาะ สิลองเอาไอ้น้ำยาล้างจานผสมอันนั้นมากำจัดมัน อันนี้คือหัวบีสีแดงกำลังปง เดี๋ยวสิมาแต้มอีกเทื่อนึง แต้มใส่มันสูงกว่านี้ก่อน ผักสลัดนี่ก็งอกเอง ว่าสิมาแต้มใส่นี่ไปไว้แต้มข้างนอก เพราะว่าสิได้โละผักข้างใน ปลูกอย่างอื่น